สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลคู่เอกประจำรายการนะครับในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนะครับที่สนามเทิดไทซิตี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างชัยยันต์ฟาร์มพบกับ กุ้ง9มังกรนะครับชิงเงินรางวัลกันถึง1,100,000 บาทนะครับกำหนดชนกัน 8 ยก ไก่คู่นี้เป็นไก่พม่าชนไก่เชิงนะครับมาฟังข้อมูลทางด้าน9มังกรไก่ชื่อเจ้าเทาอนันต์นะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกเพาะของทีมงานกุ้ง9มังกรนะครับพ่อเป็น ของทีมงานให้มาผสมนะครับแม่เป็นหยกคีรีทับตอแดงนะครับสถิติ2ไฟตอนหนุ่มนะครับชนะพม่ามาท้อง2ไฟนะครับแล้วถ่ายเต็มก็ชนะเชิงมาอีก2ไฟนะครับไฟล่าสุดก็ 6,600 ชนะ2อันกว่ามานะครับสำหรับสไตล์การชนเจ้าทอนั้นก็เป็นไก่ขยับตีเอี้ยวตีนะครับอึดอัดมีวิ่งล่อสั้นสลับยาวเป็นไก่แข้งดีแข้งลึกนะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านชัยยันต์ฟาร์มไก่ชื่อเจ้าสาแพรวาไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เสี่ยโอนำเข้ามาจากเสียนุกสอแพรวากาฬสินธุ์นะครับด้วยค่าตัว 500,000 บาทนะครับเป็นไก่ลูกเพาะของเสียนุกกาฬสินธุ์นะครับพ่อเป็นเจ้าเกาะเพชรสายเลือดจอมทัพนะครับแม่เป็นหลาน สาแพรวานะครับสถิติ5ไฟนะครับเป็นไก่อายุดีนะครับประมาณ15 เดือน ไฟล่าสุดก็3,300,000 บาทที่3ไก่ทองอินเตอร์นะครับ คู่ชนก็ชนะล้านมานะครับเป็นไก่พม่าตัวดังตัวหนึ่งเลยนะครับเจ้าสาวแพรวาก็ชนะอันกับหน่อยมา ก็ตีอันเดียวเป็นต่อขาดเลยนะครับหลังจากไฟนั้นก็ย้ายค่ายมาอยู่กับชัยยันนะครับแล้วก็ประกาศหาคู่อยู่นานนานมากๆนะครับเพิ่งมาได้คู่ชนในไฟนี้นะครับสำหรับสไตล์การชนเจ้าสาวแพรวาก็เป็นไก่ประกบกัดบนปากบอลตีเข้าตีจุกตีดำนะครับอันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆ2ตัวก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ